สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคุยมีแขกนะคะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ น้องควีนวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ ทำอะไร
มาแจกของขวัญค่ะ
มาแจกของขวัญ ของขวัญพวกนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะไม่ได้มาทำวิดีโอนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวของพวกนี้นะคะ เรามีของพวกนี้มาสำหรับแจกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ติดตามน้องควีนมาโดยตลอดนะคะ ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะของทั้งหมดนี้ค่ะ จะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ได้มาร่วมลุ้นสนุกกันค่ะ กับกิจกรรมแจกรางวัลค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะลูกนะ ชิ้นแรกค่ะ นี่จะเป็นรางวัลใหญ่นะคะ ก็คือ
สระน้ำค่ะ
ใช่สระน้ำแบบเป่าลมนะคะพร้อมที่
นี่ก็คือที่เป่า
ใช่พร้อม
ที่เขาเป่าห่วงยางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ชิ้นต่อไปลูก
เพโดค่ะ
เพโดค่ะ ทำอะไรได้บ้างคะ เพโดเซตนี้จะเป็น Flip and Frost Cookie ใช่ค่ะลูก
ทำ คุกกี้ ค่ะมันมีสีเขียวสีน้ำตาลกับสีขาวค่ะสามสี
ใช่ ค่ะ โอเค ชิ้นต่อไปเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
X Surprise X ค่ะ
Surprise Egg ของ Kinder Joy นะคะ 2 ของผู้หญิงอีก
ฮะ
12 สำหรับผู้ชายนะคะ ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ
24ค่ะ
ใช่ค่ะ เก่งมาก 24 ใบนี้นะคะ น้องควีนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ 24 ใบนี้นะคะ จะเป็นของผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่ 3 ของ การร่วมสนุกครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะ น้องควีนรู้ไหมคะว่า จะทำยังไงถึงจะได้รับของรางวัลพวกนี้ ทำยังไงลูก
ดูวิดีโอน้องควีน
ดูวิดีโอน้องควีน
เยอะๆ
เยอะๆ ยังไม่พอค่ะ กิจกรรมสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ กติกาของเราก็ง่ายๆค่ะ แค่ กดติดตามน้องควีนตรงมุมสีแดงตรงนี้เลยใช่ไหมลูก สีแดงตรงนี้นะคะ โอเค ก็ให้กดไลค์ค่ะ ให้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ คอมเมนต์ไปว่า
พิชา
ชอบวิดีโอไหนของน้องควีนมากที่สุดที่ผ่านมาทั้งหมดเลยค่ะ วิดีโอไหนที่พี่ๆน้องๆชอบมากที่สุดนะคะ แค่วิดีโอเดียว คอมเมนต์ จากนั้นให้ทำยังไงคะ แชร์ค่ะ กดแชร์อีกครั้งหนึ่ง กดแชร์นะคะตามช่องทางที่ถนัดเลยค่ะ
กดแชร์ค่ะ
ทั้ง Facebook Twitter ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลพวกนี้กัน เพียงแค่กี่คนที่จะได้รับลูก
3ค่ะ
ใช่ค่ะ แค่3คนนะคะ 3
ไม่ใช่ทุกคน
ไม่ใช่ทุกคนค่ะ เรามีให้แค่3คนนะคะ เอาแบบที่รักน้องควีนจริงๆนะคะ ถึงจะได้ไปเนี่ยสำหรับพิเศษมากๆเลย เราจะมาประกาศรางวัลกันวันที่เท่าไหร่คะ เราจะมาจับรางวัลกันวันที่เท่าไหร่นะคะลูก
15 พฤษภาคม
เอาบอกเพื่อนๆพี่ๆได้ยินชัดๆสิคะ
15 พฤษภาคม
15 พฤษภาคมใช่แล้วค่ะ เราจะมาจับรางวัลกันวันนั้นนะคะ ทีนี้ก็ติดตามเรานะคะ แล้วมาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลพวกนี้ไป
เย้
หากใครฟังไม่ทันฟังไม่ชัดนะคะ อ่านตรงรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอนี้นะคะ จะบอกไว้อีกทีนึงค่ะว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ไม่ยากค่ะง่ายนิดเดียว แล้วทีนี้เราวันที่ 15 เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีรับของรางวัลพวกนี้ไปสำหรับวันนี้มามี่และน้องควีนต้อง
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ลาตัว <laughs> ลาตัวขอตัว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย